สวัสดีครับเพื่อนๆที่ผ่านทางมาทั้งหลาย วันนี้ผมก็มีธรรมะดีๆ คำสอนดีๆของท่านพระพุทธทาส นำมาฝากเพื่อนๆครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆบ้างก็ได้นะครับผมเรามาเริ่มกันเลยครับ คนเราทุกวันนี้ดิ้นรนไขว่คว้าหาสิ่งที่ไม่มี และสุดท้ายทุกคนก็จะได้ในสิ่งเดียวกันคือ ไม่ได้อะไรเลย จำสิ่งที่ควรจำ ลืมสิ่งที่ควรลืม ทำสิ่งที่ควรทำ เลิกสิ่งที่ควรเลิก มิฉะนั้นจะจมอยู่ในนรกตลอดเวลา อย่ามุ่งหมายความสุขอะไรมากไปกว่าความปกติของจิต ที่ไม่ยินดียินร้าย ไม่ขึ้นไม่ลงไปตามอารมณ์ที่กระทบ เพราะไม่มีสุขอะไรประเสริฐไปกว่าความปกติของจิตนั้น คนฉลาดไม่ใช่แค่ฉลาดพูดเท่านั้น ต้องรู้จักนิ่งอย่างมีสติให้เป็นด้วย ต้องรู้ในสิ่งที่ไม่ควรพูด ให้มากยิ่งกว่าสิ่งที่ควรพูด ถ้าไม่รู้จักใช้เงินก็ต้องเป็นทาสเงิน ไม่รู้จักใช้อะไร ก็จะเป็นทาสของสิ่งนั้น ถ้าไม่อดทน ไม่ใจเย็นพอ แม้จะเลือกธรรมะมาใช้ก็ทำไม่ถูก สังคมใดก็ตาม ต้องประกอบด้วยธรรมะ ที่เป็นความอดกลั้นอดทน ให้อภัยไม่ยึดมั่นถือมั่น อยู่กับปัจจุบัน ไม่ต้องอะไรอนาคต ไม่ต้องพะวงอนาคต ขอแต่ให้ทำหน้าที่ของตนอย่างถูกต้องในปัจจุบันก็เพียงพอแล้ว ผู้ที่มีเหตุอันควรโกรธแต่ไม่โกรธ ผู้นั้นล่ะ คือผู้ที่เอาชนะความโกรธได้อย่างแท้จริง เรียกได้ว่าชนะใจตนเอง ปัญญาเปรียบเสมือนกับความคม สมาธิเปรียบเสมือนกับน้ำหนักหรือกำลัง ถ้ามีแต่ความคม ไม่มีกำลังหรือน้ำหนัก มันก็ตัดอะไรไม่เข้า ชีวิตที่ดีที่สุดคือสงบเย็นและเป็นประโยชน์ รู้จักฝึกฝนจิตให้ชนะกิเลส เราเป็นตัวกูของกูมานานแล้ว ต้องตีตัวออกห่าง จากตัวกูของกูเสียบ้าง เป็นขบฏต่อตัวกูของกู คือไม่ยอมเป็นทาสของกิเลส ประเภทตัวกูของกูอีกต่อไป ถ้าตัวเองไม่พาตัวเองไปดีแล้ว ก็ไม่มีผู้อื่นใดจะสามารถนำตนไปได้ดีอย่างแน่นอน คนจำนวนมากทำบุญเพื่อให้ตนดีใจ แต่ไม่ได้ทำบุญเพื่อให้ใจตนดี เมื่อขาดศีลธรรมแล้วความเจริญก็คือนรก ความเห็นที่แตกต่างกันนั้นไม่ควรจะเอามาเป็นสาเหตุสำหรับทำลายกัน ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ธรรมะของท่านยังเหลืออีกมากมาย คำสอนดีๆของท่าน ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะได้ประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย คิดดี พูดดี ทำดี สวัสดี